สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง โอเด็ด ชาแนล นะครับ วันนี้ก็คือวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ เราก็จะมารีวิวการใช้ครีมอีกเช่นเคยนะครับ ครีมโตเกียวของน้องแพรวพราวแสงทองครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะใช้ครีมนะครับ อันนี้คือแขนข้างซ้ายนะครับ อันนี้คือแขนข้างขวานะครับ ที่ทาเข้าไปคือทาข้างเดียวตลอดเวลาเลยนะครับ ทาข้างเดียวตั้งแต่วันแรกนะครับที่ใช้มานะครับ จะรู้สึกได้ว่าแขนข้างซ้ายนะครับ และแขนข้างขวาแตกต่างกันนะครับ บางคนบอกว่าดูในคลิปวิดีโอนะครับ อาจจะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ แต่ดูจากตาจริงนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ แขนข้างซ้ายนะครับ ยังไม่ได้ทาครีม แขนข้างขวาก็ไม่ได้ทาอยู่แล้วนะครับ ทาเฉพาะแขนข้างซ้าย จะเห็นได้จากว่าแขนข้างซ้ายเนี่ยที่ทามานะฮะ ตลอดระยะเวลา 5 วันแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเนียนขึ้นนะครับ ผิวมันดีขึ้นนะครับ ดูแล้วมันดูกระจ่างใสขึ้นนะครับ อันนี้คือแขนที่ยังไม่ได้ทาครีมนะครับ แขนข้างขวานะครับ แขนข้างซ้ายนะครับ เดี๋ยวดูกันใหม่นะครับ นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทาครีมนะครับ แต่หลังจากที่ใช้มาแล้วนะครับ แขนข้างซ้ายรู้สึกว่ามันเนียนขึ้นนะครับ มันดูกระจ่างใสขึ้น สุขภาพผิวแขนข้างซ้ายเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมานะครับ ทาครีมนะครับ ข้างซ้ายกันอีกเช่นเดิมนะครับ กับครีมโตเกียวนะครับ ของน้องแพรวพราวแสงทอง หรือว่าโลชั่นน้ำหอมโตเกียวครับ เมื่อวานนี้ออกพื้นที่นะครับ ลูกค้าทักบอกว่าทำไมแขนข้างซ้ายมันดูเป็นผ่องๆ ดูกระจ่างใสจังเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ มีคนทักอยู่เหมือนกัน เราก็เลยบอกว่าอ๋อใช้ครีมโตเกียวนะครับ ใช้ครีมโตเกียวหรือว่าโลชั่นน้ำหอมโตเกียวนะครับ ของน้องแพรวพราวแสงทองนะครับ นะครับ เราก็จะมารีวิวทาเหมือนเดิมครับ ทาเฉพาะแขนข้างซ้ายเหมือนเดิมนะครับ จริงๆแล้วทางโอเด็ดเองนะครับ ก็ไม่ได้เป็นคนที่ ใช้ครีมนะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทาครีม ไม่ค่อยได้ใช้ครีมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเจอแดดทุกวันนะฮะ เพราะว่าออกพื้นที่หาลูกค้า โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ